แต่สิ่งสำคัญสุด ถ้ารถหรือบริการคุณไม่ดีจริงเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เอาละครับ สวัสดีครับคุณปอ
สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
วันนี้ผมได้รับเกียรติมาที่วัฒนาออโต้เซลซึ่งวันนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ครับปอครับ
วันนี้นะครับ บริษัท JEEP เนี่ยได้ใช้พื้นที่เป็นวัฒนาออโต้เซลเส้นเพชรบุรีเนี่ยเราจะมีรถ JEEP ที่ขายทุกรุ่น เรามีแผนกขายอุปกรณ์ตกแต่งรถ Accessory ซื้อรถเสร็จแล้วมีสามารถใส่อุปกรณ์ตกแต่ง Add on เพิ่มให้ครบทุกฟังก์ชัน เรามีศูนย์บริการต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด ต้องบอกว่า bay เนี่ยเรามีถึง สิบห้า ช่องนะครับต้องบอกว่าแล้วก็ทีมช่างของเราเนี่ยเป็นทีมช่างที่ต้องบอกว่าผ่านประสบการณ์การ service รถ JEEP เนี่ยมามากที่สุดในประเทศไทย และมากกว่านั้นเนี่ยเรายังมีถึงขั้น engineer นะฮะมาดูราย detail ในการ maintenance ของรถ JEEP เนี่ยเชิงลึกนะครับ และมากกว่านั้นเนี่ยเรามีเครื่องมือนะครับที่ได้ license ของการ service เนี่ยเป็นระบบออนไลน์ของบริษัทแม่โดยเฉพาะเลย
เอาละครับ วันนี้วันนี้มีความพิเศษที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้ เพราะว่าวันนี้มันมีวันนี้โชว์รูมยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับคุณปอ
ครับวันนี้ครับยี่สิบแปดเมษายน
ยี่สิบแปด
สองห้าหกสี่ โชว์รูมเราที่นี่ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดเป็นทางการ
ครับ
วันนี้เราเหมือนเป็นการ pre-launch นะครับ ความพิเศษของต้องบอกวันนี้เป็นการ set up วันแรกเลย ความพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับคือว่าวันนี้มีลูกค้าเราเนี่ยมาจองรถ และซื้อรถนะฮะ Jeep Gladiator รถกระบะ truck สี่ประตู ซึ่งราคาคันหนึ่งอ่ะห้าล้านกว่าบาทนะฮะ
โอ้ my god
และซื้อรถออกรถพร้อมกันทีเดียวถึง สาม คัน
สามคัน
สาม คันครับ มาทีเดียว สาม คัน ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราครั้งแรกในชีวิตเลย
ยี่สิบแปด หกสี่ เกิดขึ้นที่นี่ และนั่นคือการรันสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะวันนี้คือ special ลูกค้าที่แบบ special จริงๆ ออกพร้อมกันรุ่นเดียวกันด้วย
ครับ ครับ และมากกว่านี้นะครับ วันนี้นะครับ เรายังมีพี่ชายนะครับของกลุ่ม TNP Jeep Thailand เนี่ย พี่สุขุมนะครับ มาร่วมรับน้องๆรถ Jeep Gladiator อีก สาม คัน มีพี่บอมนะครับ เป็น Generation รุ่นแรก
ครับผม
มีผมคุณปอ มีคุณโจ้วันนี้เราเดินทางกันมาเพื่อรับ New Member นะครับ ขออนุญาตให้พี่ขุมช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงได้ไหมครับ
พี่ผมเชิญตรงนี้เลยครับ
ต้องบอกว่าเจ้าของเกาะลันตานะครับ ถ้าใครได้ดูเนี่ยวันที่พี่ขุมรับรถเนี่ย คนดูตอนนี้ถึงสี่ล้านห้าแสนเกือบเกือบห้าล้านแล้ว
เกือบห้าล้านคนเลยทีเดียว
เกือบเกือบห้าล้านคนเลยทีเดียว
เชิญครับพี่ผมครับแชร์ประสบการณ์หน่อยครับ
ครับก็อย่างที่พูดนะครับว่ารถ JEEP รุ่นนี้เนี่ยหล่อมาก
ครับ
ไปไหนเนี่ย มีแต่คนประประทับใจแล้วขอถ่ายรูปคือลูกค้าของผมเนี่ยผมเปิดร้านอาหารมาประมาณสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลูกค้าที่เก่าๆเนี่ยแทนที่จะมาทานอาหารกลับมาดูรถ JEEP
มาขอดูรถ JEEP รถเป็นยังไง่บ้างรถเป็นยังไงบ้าง
ใช ใช่ใช่ใช่ขับยังไงบ้างมันดีตรงไหน
ครับ
มันสวยตรงไหนอย่างที่พูดนะครับว่ารถ
ครับ
JEEP รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์ตอบโจทย์ในเรื่องความเร็วการแซงนะครับโฉมใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยตอบทุกโจทย์เลย
ต้องบอกว่าหลังจากที่พี่ขุมลองใช้แล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเครื่องยนต์อัตราเร่งเนี่ยมันตอ่บสนองได้ถูกใจ
ใช ใช่ใช่คือรถที่ว่าเรามีคันต่างๆหลายๆคันเนี่ย
ครับ
แทบจะจอดเลย
ครับ
นะครับคันนี้เป็นคันที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับใครเออตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังใช้อยู่คันเดียวเลยครับ
ถูกใจ โอเคก็วันนี้ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าการต้อนรับน้องๆนะขับออกมาเป็นคาราวานร่วมกันนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็วันนี้ครับเป็นหนึ่งวันที่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศในการรับรถที่ชื่นมื่นแต่ผมขอขอบพระคุณพี่สุขุมที่
ครับ ครับ
มาช่วยเขาเรียกว่าให้กำลังใจให้กับน้องๆนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันหน่อย
ครับครับยินดีครับ ครับยินดีครับ
นะครับโอเคครับ
เอาละครับ วันนี้ก็คือพี่สุขุมนะครับ นั่นคือพี่ใหญ่ของเราจะนำทีมของเราเดินทางและรับน้องพร้อมๆกัน ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคำว่าการเปิดอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งสำคัญสุด
เดี๋ยวเราพอส
ถ้ารถหรือบริการคุณไม่ดีจริงเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ยงจดและจำครับ ยี่สิบแปด เมษายน หกสี่ สยามประเทศได้บันทึกแล้วว่านี่คือ สามกระบะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ JEEP นั่นคือ Jeep Gladiator ซื้อพร้อมกัน สาม คันรุ่นเดียวกัน มูลค่า เกือบเกือบ สิบหก ล้านบาทเกิดขึ้นที่นี่แล้ว TNP Jeep Specialist